ผมยังทำ mind map ไม่เป็นครับเนี่ยเอาใครจะอธิบาย
ครับ
mind map ไอ้น้องพีถามเนอะ ผมยังทำ mind map เอ้าขออาสาสมัครดูดิใครจะแบ่งปัน mind map ใครจะเล่ากระบวนการ mind map ให้ฟังหน่อยดิดูดิใครจะมีความสามารถในการแบ่งปันเชิญพี่น้องค่ะ พี่ตั้งใจฟังนะเดี๋ยวจะมีผู้แบ่ง
ครับผม
เอามา
ขอขอโอกาสค่ะน้องพี เอ่อเวลามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาสมมติว่าน้องพี
เอาเลย
เอ่อทุกข์ใจกับการ เอ่อมีครอบครัวมีมีปัญหากับครอบครัวใช่ไหมคะน้องพีก็ไปหาหาเหตุว่าเอ๊ะตอนนี้เรากำลังทุกข์ใจนะเรารู้ละว่าเนี่ยคืออริยสัจสี่ที่เราต้องแก้คือ ทุกข์ใจที่เราเกิดปัญหานี้ขึ้นมาแล้วเราหาค้นหาสาเหตุว่าที่เราทุกข์กับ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 อ่าคู่เนี่ย เรามีข้อขัดแย้งอะไร ถ้าเราชอบใจอะไรนะที่เราต้องการอันนั้นแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นใช่ไหมเราถูกใจถ้าเราต้องการให้แฟนยกตัวอย่างนะแฟนฟังเรา แต่ทุกข์ใจแฟนไม่ยอมฟังเรา ทีนี้เราก็มากาง mind map ว่าอันนี้คือสมุทัยนะคือเงื่อนไขที่ทำให้ใจเราเป็นทุกข์ใช่ไหมทีนี้นิโรธก็คือ ถ้าเราไม่ไม่มีเงื่อนไขนี้ที่ว่ามันว่าเราเขาต้องฟังเราเราถึงจะเป็นสุขถ้าเขาไม่ฟังเราเราจะเป็นทุกข์เราก็ตั้งนิโรธขึ้นมาว่าถ้าเราไม่เอาสุขนะคือไม่ได้ไปแก้เหตุการณ์นะมาแก้ความอยากในใจเราเพราะที่มันทุกข์เพราะเราอยากให้เขามาฟังเราใช่ไหมครับ เราก็บอกว่าถ้าเราไม่เอาสุขจากการที่แฟนต้องฟังเรา เพราะนั้นมันเวลามันเกิดเรื่องตรงข้ามคือเขาไม่ฟังเราเราก็จะไม่ทุกข์ใช่ไหมครับ อันนี้ใช่ไหมครับน้องน้องพีเข้าใจในสิ่งที่ยายพูดไหมคะ
เข้าใจครับ
อ่าเข้าใจนะนี้พออันนี้คือนิโรธนิโรธคือเป้าหมายที่เราจะต้องเดินให้ถึงแต่นี้มรรคอะมรรคคือสิ่งที่เราต้องมาสอนใจเราละ ว่าเราจะทำยังไงว่าเออเรายึดความคิดของเราไหมสิ่งที่เราได้รับคือสิ่งที่เราทำมาก่อนน่ะคือน้องน้องพีเวลาพ่อแม่พี่น้องหรือใครก็ตามสอนเราอะเราฟังเขาหมดไหมเราเคยยอมเขาหมดไหม เราเราไม่บางอย่างเราก็ยอมบางอย่างเขาไม่ยอมใช่ไหมอันนี้เหมือนกันแต่ละคนมีความคิดมีปัญญามีสมองของตัวเองมีเหตุผลของตัวเองเนี่ยเราตอนนี้ที่เราทุกข์เพราะว่าเราจะไปยึดให้เขามาต้องมาตามเรา เออแล้วทีเรายังไม่ตามคนอื่นทุกเรื่องเลยอันนี้มันเป็นความเห็นแก่ตัวไหมเออเราก็สอนมันนะเออเพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเรายอมให้เขาอะ อยู่ในความคิดของเขานะแต่ละคนก็เคารพในความคิดของเขาเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะคลายลงใช่ไหมเออแล้วถ้าเราเราเราไม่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 ที่จะไม่ไม่ไม่ทำแต่อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะเหนี่ยวนำให้คนอื่นอะทำสิ่งที่ดีคือให้อิสระทางความคิดกับคนอื่นไม่ยึดว่าจะต้องให้ได้ดังใจเรา น เราเป็นการเหนี่ยวนำให้คนอื่นเพราะฉะนั้นวิบากดีก็จะตามมาคือเอาวันหลังเนี่ย เราก็จะเหนี่ยวนำให้แฟนน่ะเขาก็จะไม่ยึดความคิดของเขาอีกว่าที่เรา ขัดแย้งกับเขาเนี่ยน้องพีต้องไปตามเขาเนี่ยเห็นไหมน้องพีก็จะได้ได้ได้เหนี่ยวนำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นในครอบครัวเนี่ยความผาสุกมันจะเกิดขึ้นละถ้ามันเริ่มต้นที่เรานะอ่าบททบทวนธรรมบทที่สามน่ะว่า นับหนึ่งที่เราเริ่มต้นที่เราเพราะนั้นน้องพีต้องเริ่มต้นแล้วลดกิเลสที่ตัวเองให้ได้ก่อนยอมให้อิสระในความคิดของเขาไม่ยึดว่าจะต้องให้ได้ดั่งใจเราเพราะนั้นนั้นคือความเห็นแก่ตัวการเอาแต่ใจตัวเองการจะเอาดีจากคนอื่นที่เขาไม่ยอมให้คือผิดศีลข้อสองแล้วก็เบียดเบียนตัวเองทุกก่อนแล้วก็เบียดเบียนเขาด้วยใช่ไหมเนี่ยมันมีผลมาหมดเลย มีผลมาหมดอะไรไหนว่าเรารักเขาจริง เมื่อเรารักเขาจริงทำไมเราเห็นแก่ตัวที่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 จะให้เขาต้องมาได้ทำใจเรานี่มันเราเห็นแก่ตัวนี่เพราะอะไรเรายังเมาตัวเองเลยไงเราเมายังโลภที่จะ เอ่อ ให้แล้วไม่ให้แล้วจะคิดที่จะเอาคืนไงใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยเราก็สอนเขาพยายามหาเหตุผลหลายๆอย่างที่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 เราคิดว่ามันจะช่วยให้เราไม่ยึดในความคิดอันนั้นน่ะเออว่ายึดอะไรก็ทุกข์ใช่ไหม ทุกทุกข์ที่เกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อยมันทุกข์ที่เราก่อนแล้วก็เราก็ไปสร้างแนวเหนี่ยวนำให้คนอื่นเนี่ย ถ้าถ้าเรายังยึดของเราอยู่นะเราก็สร้างแนวนำที่ ที่เป็นโทษเป็นภัยให้คนอื่นๆในการยึดนี่ทำให้ครอบครัว แตกสลายขาดหย่าร้างกันเพราะอะไรเพราะมันยึดในความคิดของตัวเองมันจะเอาตัวเองเป็นใหญ่ไงบ้านแตกสลายขาดพ่อแม่มีปัญหาระดับครอบครัวระดับสังคมระดับโลกเนี่ยแล้วฆ่ารันฟันแทงเป็นสงครามเนี่ยก็เกิดจากการยึดของเรานี่แหละเนี่ย
ครับ
เนี่ยถ้าสมมติกิเลสมันยอมปุ๊บมันจะมันจะคลายไงพอคลายทุกข์เราน้อยลงใช่ไหมเพราะนั้นเราก็มามาสอนมันแล้วถ้าเราไม่เอาสุขจากการที่เราต้องยึดความคิดของเราเป็นใหญ่เราก็ไม่ทุกข์เมื่อ เมื่อเมื่อเขาไม่ได้เอาความคิดของเราตามที่เราคิดไงใช่ไหมพอเราวางใจสบายใจได้นี่ไงเราจบแล้วที่เราใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาจะยึดนี่ไม่อะไรเดี๋ยวเรามันตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกพอมันมันดังเพราะมันตบมือทั้งสองข้างพอเรายอมปุ๊บเดี๋ยวมันเรื่องเหตุการณ์มันก็จะดีขึ้นทุกอย่างก็จะจบลงด้วยดีค่ะประมาณนี้น้องพีพอเข้าใจไหมครับ
เข้าใจแจ่มแจ้งนะครับได้ระลึก
อ่า
ด้วยขอบคุณครับสาธุครับ
อ่าโอ ค่ะ
อ้าวสาธุขอบคุณค่ะโน่นน่ะครูแพมส่งให้แล้วพี่ไปเออเปิดดูดิเห็นเปล่า ในโรงเรียนอ่ะ
ครับครับเห็นแล้วครับขอบคุณครับ
อ้าวเธอเปิดดูดิดูดิเธอเอาเธอไปเธอไปเปิดทุเรียนเอาเธอเปิดมาอ่านอันนึงดูดิ ดูดิว่าเธอจะคนอื่นจะได้ฟังด้วยเปิดมาเธอจะเปิดอันไหนก็ได้สองอันมีอันนึง
อ่ะอยากกินทุเรียนครับ
อ่ะลำดับที่หนึ่ง อ่านก่อนนะ
หนึ่งอยากกินทุเรียน
เราอยากอะไรตอนนี้
เรื่อง เรื่องสุขใจถ้าได้กินทุเรียนทุกข์ใจถ้าไม่ได้กินทุเรียนครับ ข้อที่หนึ่งอยากกินทุเรียน
อ้าว เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อน พอเราอยากอะไรสักอย่างเนี่ย
ครับ
อ้าวอยากนี่เกิดขึ้นทุกวันไหม
เกิดขึ้นทุกวินาทีเลยครับ
เกิดขึ้นทุกวินาทีอยากอะไรลำดับที่หนึ่งมันอยากอะไรเอา mind map มากาง จะอ่านเจอลำดับที่หนึ่งมันอยากอะไร
อันนี้คือจะอ่านตาม mind map หรือว่า
อ่านของตัวเองปัจจุบันเลยมันอยากอะไรเอามาดูดิเอาเหตุการณ์มาของเมื่อวานหรือวันนี้ก็ได้อยากอะไรใครอยากอะไรอยู่เอามา
ฮะ คือคือเอาของผมตอนนี้เลยใช่ไหมครับ
อยากอะไร เออเอาตัวอย่างมาดิสักอย่าง ไม่มีความอยากแล้วใช่ไหม <laughs>
อยากกินขนมครับ
โอ้ขนมเธอยังกินได้อยู่เอาอันอื่น ขนมไม่เธอยังอาศัย เธอล้างไม่ออกอันเนี้ย เธอยังมีอะไรหยาบๆไหมอ่ะ เธออยากเล่นเกมหรือเล่นเป็นปกติ
อยากอยาก
อยากนอนดึกหรืออะไรของเธออะ
เล่นเป็น เล่นเป็นปกติอยากนอนดึกครับ
เธออยากแก้ไขเรื่องนอนดึกไหมอ่ะหรือเธอยังอยากนอนดึกตลอดไป
ครับ อยากแก้ไขครับ
เธอนอนกี่โมงเธอตื่นกี่โมง
เอาเอา ผมนอนประมาณสามสี่ทุ่มตื่น ตื่นประมาณตีห้าครับหกโมง
เอาไปดึกนะสามสี่ทุ่มอ่ะ ถือว่าได้ นะคะไม่ดึก
ครับ
ดังนั้นเอาเอาใครมีความอยากอะไรเอาอยากมาเด่นๆหน่อยดิมายกตัวอย่างให้น้องพีหน่อยดิเราจะพาเรียน mind map กันใครอยากอะไรวันนี้เมื่อวาน
ครูรู้ พี่แป้นขอโอกาสค่ะ
ขอโอกาสค่ะ
โอ้โหอยากหลายคนจังเลยเอาอยากเด่นๆเอาอยากมากๆนะอยากน้อยๆไม่เอา
อ๋อ
เอาอยาก
ป้า
อะไร
ป้า อยากให้ลูกกลับมาอยู่บ้านค่ะป้าจะได้ไปบำเพ็ญค่ะ
อันนี้อยากมากไหม
อยากมากค่ะค่ะช่วงนี้
โอเค อ่าเอาของป้าสมใจนะ อ่า mind map มากาง อยากให้ลูกกลับมาบ้านมาอยู่บ้านบ้างป้าจะได้ไปบำเพ็ญไปเข้าหมู่เข้ากลุ่มใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ แสวงหาได้ไหมโทรตามได้ไหมลำดับที่สอง ต้องแสวงหาโทรตามแล้ว ทำได้เปล่าไม่รู้ ลำดับที่สาม ถ้าลูกกลับมาก็จะสุขใจโอ้ยดีใจเว้ย และถ้าลูกไม่กลับมาลำดับที่สี่
ลำดับที่สี่
ถ้าลูกไม่กลับมาเป็นไง
มันก็จะทุกข์ก่อนค่ะกว่ามันจะล้างได้อ่ะมันก็อยากยังยังล้างไม่ได้นะตอนเนี้ย
ลำดับที่
อืม
สี่ก็ทุกข์ใจ
อืม
ไอ้เว้ยลูกไม่กลับมา อ้าวทีนี้ได้เวลาสวนหมัดหรือยัง
อืม
ทุกข์ใจแล้วเนี่ย
อ๋อ อืมอืมได้เวลาแล้วค่ะ
ได้เวลาออกหมัดอ้าวหมัดมา ในห้องนี้แหละ เอาออกหมัดหน่อย
เชิญพี่น้องเลยค่ะ
เอานี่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 น้องพีดูนะนี่นี่ของจริงนะเนี่ยนี่คือ mind map ของจริงแล้วก็คุณนานาด้วยฟังเลยค่ะ
ครับ
นี่คือเรียน
โอกาสค่ะ
mind map ของจริงนะคะ
ค่ะ
นี่คือ mind map ของจริงเหตุการณ์จริงนะคะว่าสมใจอยากให้ลูกกลับมาเนี่ยลำดับที่หนึ่ง
อืม
อยากให้ลูกมาอยู่บ้าน เพื่อตัวเองจะได้ไปทำประโยชน์อย่างอื่น แล้วก็แสวงหาลำดับที่สองโทรตามดิโทรยังไงลูกก็ไม่กลับมาลำดับที่สาม ลูกมาแล้วจะสุขใจสุขใจตัวเองจะได้ไปที่อื่น จะได้ไปบำเพ็ญ ลำดับที่สี่ลูกไม่กลับมาวะเฮ้ยทุก ทุกขนาดนี้ต้องทำยังไงต่อ
พิจารณาล้างทุกข์ค่ะ
ลำดับที่ห้าล้างทุกข์ด้วยการวิปัสสนาหาปัญญามาทีนี้ปัญญาที่ร่ำเรียนมานั่นแหละฟังธรรมะอะไรมาบ้างได้เวลาเอาธรรมะมาสอนเชิญออกหมัดค่ะ เออแค่คิดไม่ออกเอามาส่งกันบ้านเดี๋ยวเพื่อนช่วยเอง อ้าวหมัดมา
คุณลูกป้าขอโอกาสค่ะ
เออเชิญเชิญ
อ่า น้องสมใจ ถ้าเรายิ่งเพิ่มความอยาก มันก็จะยังไม่ได้ อันที่อยากก็ต้องใจเย็นๆ ถึงเวลาก็จะได้ไปเองค่ะ ธรรมะจัดสรรค่ะลดกิเลสไปเรื่อยๆค่ะ
อ้าวหมัดที่หนึ่ง
ขอ
ขอโอกาสค่ะ
อ้าว
โอกาสค่ะ
อ้าวเชิญค่ะ
เอกเอกก่อนใช่ไหมคะค่ะอาสมใจ อาสมใจ บอกกิเลสไปเลยว่าแกอยากอะอยากมากใช่ไหมอยู่ที่ไหนก็บำเพ็ญได้แล้วแกเคยอยากไหมที่ว่าอยากอยากให้คนอื่นเข้ามา แล้วเขาไม่มาน่ะมันก็เหมือนกันนั่นแหละ อดทนหน่อยสิที่ไหนก็บำเพ็ญได้สู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอโอกาสค่ะ
ป้าผาสุกมา
ขอโอกาสค่ะป้าสมใจ
ค่ะ
ถ้าเราเออเรื่องเรื่องเรื่องเราอยากให้ให้ให้ลูกกลับมาใช่ไหมคะ ถ้าลูกกลับมาครั้งนี้เราสุขใจ
ค่ะ
แล้วลูกไม่กลับมาเราทุกข์ใจ เดี๋ยวลูกก็ไปอีก เดี๋ยวเราก็มานั่งทุกข์อีก <laughs> แบบนี้มันโง่หรือฉลาด เราต้องถามตัวเองเนอะ อาจารย์ก็บอกว่าอย่าไปหลงสร้างทุกข์นะ เพื่อมาแลกสุขที่ไม่มี แล้วลูกกลับมาอยู่บ้านนี่เราสุขเนี่ยมันสุขนี่มันสุขจริงหรือเปล่า เราต้องถามตัวเอง โอ้ มันสุข มันสุขแวบเดียวเอง เพราะว่ามันสุขสมอยาก มันสุขที่ได้ดั่งใจสมใจเรา แต่วันใดที่มันไม่สมใจเรา มันเราก็ทุกข์อีก <laughs> เราก็โง่อีก สรุปแล้วคือเราวนเวียนอยู่ในสุขทุกข์เนี่ยไม่ไม่หลุดพ้นสักที ถ้าทำยังไงล่ะ เราถึงจะได้สุขที่ลูกไม่ได้ดั่งใจให้ได้อะไรเงี้ย เราก็ต้องยินดี เพราะว่าถ้าเราอยากเนี่ย เราก็จะไปเพิ่มความอยากของลูกเช่นกัน ลูกก็จะไม่อยากอยากให้แม่ช่วยดูธุรกิจนั่นแหละแม่ก็ทำไป อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไปเสริมเสริมความอยาก ประเด็นอยู่ที่ว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากเนี่ยเราจะไปเพิ่มความอยากให้คนอื่น ถ้าต่างฝ่ายต่างอยากทำให้ได้ดั่งใจตนเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้น ทุกคนก็จะเอาแต่ ทุกคนก็จะเห็นแก่ตัวเอาแต่ความอยากของตนเองเอาแต่ความคิดของตนเองเป็นใหญ่เสร็จแล้วพอเวลามันพูดกันไม่ได้ลงกันไม่ได้มันก็จะเกิดวิวาทะหรือการทะเลาะวิวาทก่อให้เกิดความแตกร้าวตั้งแต่ระดับเล็กคือระดับครอบครัวสังคมประเทศชาติไปในที่สุดที่เราเห็นสงครามในทุกวันนี้ก็เกิดจากความอยากได้ดั่งใจของตนเองของประเทศใดประเทศหนึ่งนั่นเองมันยาวเยื้อยไปถึงปฏิจจสมุปบาทเลยนะคะทั้งหมดเกิดจากการที่เราอยากได้สุขสมใจอาจารย์จึงต้องมาพูดให้เราฟังว่าให้เราเลิก ให้เราเลิกสร้างทุกข์เนี่ยเพื่อไปแลกสุขที่ไม่มีสักทีค่ะค่ะสมใจสู้ๆค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะครูเอ่ออาภาสุขค่ะได้ยาวเลยค่ะ
อ๋อ เอาหมัดเยอะอากิมมาเชิญ
ค่ะสมใจ เออตอนนี้เราอยากใช่ไหมเราอยากมากเราทุกข์มากใช่ไหมตอนนี้เราได้ประโยชน์ตนหรือยัง ช่วยตอบหน่อยค่ะเราได้ประโยชน์ตนหรือยัง
ได้แล้วค่ะอา
ไม่ใช่ไม่ใช่เราอยากมากเราทุกข์มากเราได้ประโยชน์ตนไหม
อ๋อตอนตอนที่เรากำลังอยากนี่เรายังไม่ได้ประโยชน์ตนค่ะอา
อ่าเราเรากำลังทุกข์ใช่ไหมพอทุกข์ของเราเกิดเนี่ยแล้วเราก็เราก็จะเหนี่ยวนำคนอื่นไหมคะเวลาเราทุกข์อ่ะเหนี่ยวนำไหม
อ๋อ อ๋อเหนียวนำค่ะ
ใช่แล้วก็เหนี่ยวนำให้ลูกทุกข์ตามเลยเหนี่ยวนำให้คนทั้งโลกอ่ะอยากตามเราเลยเพราะว่าพอเราอยากตามทำตามใจเราใช่ไหมให้ได้สุขสมใจเราลูกก็ยิ่งไปเพิ่มเมื่อกี้ที่อาผาสุพูดอ่ะเราก็ยิ่งไปเพิ่มความอยากให้ลูกที่จะทำตามอยากของเขาอ่ะเพราะนั้นมันก็เป็นการเสริมวิบากร้ายให้กันและกันเพราะนั้นวิบากร้ายจะกลับมาหาสมใจคือ สมใจจะไม่ได้ตามที่อยากหรอกเพราะมันเป็นวิบากร้ายไงมันไอไอความที่ได้สมใจมันก็จะไกลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะเราสร้างวิบากร้ายไปกั้นมันไงใช่ไหมเราไม่ได้สร้างวิบากดีที่จะเข้ามาให้ได้เราได้ในสิ่งดีไงมันก็จะได้ให้ได้เราได้สิ่งร้ายก็คือลูกก็ไม่อยากมาเรื่อยๆเรื่อยๆไม่อยากทำตามตามตามแม่ นี้ พอเราทุกข์อย่างนี้ใช่ไหมเราเป็นเติมสิ่งที่ไม่ สิ่งที่เราไม่ต้องการให้เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเนี่ยเอ้ยมันเป็นความโง่หรือเป็นความฉลาดของเรากันแน่ ถ้าเราหยุดอยากตอนนี้ปุ๊บเราได้สุขทันทีใช่ไหมเราก็จะเป็นเหนี่ยวนำให้ลูกเนี่ย ก็เออเรายอมลูกก่อนความดีวิบากดีของเราที่เรายอมเนี่ยมันก็จะเป็นเหนี่ยวนำให้ลูกอ่ะได้สำนึกว่าเอ๊ะเราทิ้งแม่อย่างเงี้ยมันจะเกิดอะไรนะแม่จะเดือดร้อนแม่จะทุกข์คนเดียวอะไรเนี่ยเห็นไหม มันก็ทำให้ลูกเกิดความคิดที่ดีที่จะย้อนกลับมาได้สำนึกที่จะช่วยกลับมาช่วยแม่เนี่ยเห็นไหมถ้าเราได้ยอมก่อนแล้วเราชนะเห็นยังชนะตั้งแต่ต้นหรือยัง
ชนะแล้วค่ะ
เออคือเราพ้นทุกข์ตอนนี้ใช่ไหม
ถ้าเรายอมก่อนชนะค่ะ
เออเสร็จแล้วถ้าสมมติว่าลูกเขาอันนี้นะยิ่งตอนนี้ที่เรายังไม่ได้ดีเพราะเราทำดีไม่มากพอเพราะฉะนั้นเราจะต้องยอมทำต่อไปก้มหน้าก้มตารับวิบากก้มเป็นวิบากร่วมกันถ้าเรายอมรับและทำความดีไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่ต้องถือสาลูก เออทำทำดีถ้ามีโอกาสก็โทรคุยถามไถ่ไม่ต้องไม่ต้องเรียกให้เขากลับมาถามไถ่ความเป็นอยู่เขาสุขสุขสุขสบายดีอะไรโอ้แม่ไม่โกรธเราละแม่ไม่โกรธเราละเนี่ยเห็นไหมเขาจะซึมซับสิ่งที่ดีจากเรา คนหลังเขาก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาได้เร็วเนี่ยมันก็ทำให้เป็นการเหนี่ยวนำเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเขาให้เขาเห็นอกเห็นใจคนอื่นเพราะนั้นมันต้องเริ่มที่ต้นที่เรานับหนึ่งที่เรานะสมใจ น่ะ
ค่ะ
เห็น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 แนวทางในการชนะความอยากยังคะ
ค่ะ เห็นเห็นแล้วค่ะอาได้ได้แนวทางแล้วก็ได้ได้ฟังจากโมโมวิธีนี่ถ้าปัญหามันยังไม่เกิดกับตัวเองนี่มันจะยังยังไม่เห็นนะคะอ่านี่พอปัญหาเกิดแล้วโอ้
อ่า
เห็นแล้วค่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้คลายใจแล้วนะ
ค่ะคลายใจแล้วค่ะขอบคุณมากมาก
อ่าเลิกอยากเลยเลิกอยากเลิกทุกข์ผาสุกยั่งยืนตั้งแต่ตอนนี้เลยใช่ไหมตอนที่มันเกิดปัญญาตอนนี้แหละเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าจบเลยนะให้กำลังใจค่ะอ่าสู้ๆนะคะสาธุค่ะ
ขอบคุณอามากค่ะ ค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะสู้ๆค่ะมีโรงเรียนของหนูอะสู้ไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่าสู้ไปด้วยกันค่ะ
อ้าวสาธุค่ะหมัดเยอะนะมาหมัดปัญญาอนุชลีต่อด้วยอาอ้อยค่ะอนุชลีก่อนค่ะ
ค่ะ น้องสมใจ บอกมันเลยว่าไอ้กิเลสถ้าลูกเขายอมกลับมาอีตอนที่เองยังอยากอยู่นะเขามาแล้วเขาก็ทำให้เองทุกข์เองเข้าใจไหมแต่ถ้าเผื่อว่าถึงมันยังยังมันถึงเวลาตอนนี้แต่เมื่อถึงเวลาเมื่อไหร่ที่เขายอมกลับมาเองแล้วเองก็จะได้สุขที่ยั่งยืนแล้วลูกเขาก็จะทำให้เอง สุขด้วยเขาไม่ทำให้เองทุกข์อีกต่อไปเองต้องยอมให้เขาอยู่อย่างนั้นไปก่อนเองเข้าใจหรือยังไอ้กิเลส
เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะคุณ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวสาธุพี่อ้อยค่ะ
ค่ะขอโอกาสนะคะอาสมใจ
เชิญเลยค่ะอาอ้อย
ค่ะ จากประสบการณ์ของ ของอ้อยที่เจอกับตัวเองนะคะที่มีแต่ความอยากแล้วมันทุกข์มากในสิ่งที่เราอยากมากๆอย่างเช่นอยากให้พี่ชายหยุดเปิดเพลงเดี๋ยวนี้ อยากไม่มีเสียงเพลงเดี๋ยวนี้อยากให้ลูกชายไม่ดื้อไม่เกเรอย่างนี้ อยากให้ลูกสาวทำตามใจแบบนี้คือถ้าความอยากตรงนี้แล้วเราไปไปเพิ่มความอยากให้มันเยอะๆแล้วมันก่อทุกข์ให้เรามากๆอ่ะ สุดท้ายมันไม่ใช่แค่เราทุกข์เรากลายเป็นว่าเราไอ้กิเลสเนี่ยมันจะพาเราทำทุกข์ทับถมตัวเอง แล้วเราทุกข์ทุกข์เพิ่มทุกข์ทุกข์ออกไม่ได้แล้วไปเติมคือสิ่งที่เราอยากแล้วเราความอยากมากๆไปบังคับเขาไป ไปทำอะไรไม่ดีกับเขาเขาก็ทุกข์แล้วยิ่งเราอยากเขายิ่งต้านเพราะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาบอกไอ้กิเลสบอกว่า ทำตัวเองให้ดีทำทำสิ่งที่ไม่ใช่หน้าที่ที่อยากอ่ะมันมันถูกต้องแล้วอยากในสิ่งดีแต่ว่าให้เอาสิ่งดีของตรงนั้นอ่ะไปไปสอนเขาด้วยเหตุผล ลองสอนเขาด้วยเหตุผลแล้วก็มาวางในสิ่งที่เขาไม่ทำมันก็เขามีชีวิตเป็นของเขาเขามีวิบากของเขาที่เขาต้องไปรับเหมือนกันอย่างเองเองก็ต้องมีวิบากที่เองที่ต้องรับเหมือนกันไอ้กิเลสเองรู้ไหมแล้วเองจะทำทับทุกทับถมตัวเองทำไมวางตรงนี้แล้วก็ฝึกล้างกิเลสไปตามที่ครูลูกท่านสอนแล้วสิ่งดีๆมันจะเข้ามาเองเองไม่ลองทำเองยังทำไม่ถึงที่สุดมันยังไม่ได้มาในวาระของเองแล้วเองไปอยากอยากให้ตายมันก็ไม่ได้ได้ยินไหมที่ อ่าอาจารย์ท่านสอนอ่ะยิ่งอยากยิ่งทุกข์อ่ะ ถ้าเราอยากเราก็เลิกอยากมันก็ไม่เห็นจะทุกข์ก็ตรงนี้ก็ไม่ต้องอยากค่ะอาสมใจสู้ไปด้วยกันค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะอาอ้อยค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ
โอ้ยทำบุญกุศลมาด้วยอะไรนี่หมัดเยอะเต็มไปหมดเลยฮะพ่อสมใจ มีต่ออีกนะเนี่ย เชิญใครก่อนนะอาแอดค่ะป้าแอดค่ะเชิญ
ขอโอกาสค่ะน้องสมใจ
เชิญค่ะป้า
ค่ะอ่าตอนนี้ลูกอายุเท่าไหร่แล้ว
สามสิบห้าค่ะ
เออแล้วก็แกอยากมาตั้งแต่ลูกเกิดน่ะแกอยากมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็สามสิบห้าปีสี่สิบห้าปีแล้วก็อยากความอยากอะตั้งเท่ากับอายุเราอะค่ะป้า
อ่าแล้วก็แกทุกข์ไหมล่ะ
มันก็พอได้สมอยากมันก็สุขสุขแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมันก็ทุกข์อีกอะค่ะพอไม่ได้สมอยากมันก็ทุกข์อีกก็สุขสุขทุกข์ทุกข์อยู่เนี่ยค่ะ
นั่นแหละแล้วเมื่อไหร่ล่ะแกจะหายถูกถูกทุกทุกข์อ่ะ
ต้องเลิกอยากค่ะ
อ้าวนั่นแหละก็แกก็ฉลาดนี่
ค่ะก็ถ้าไม่ไม่มีหมูมาคอยเตือนมันก็โง่วนอยู่นะคะป้า
เอองั้นล่ะงั้นก็ปรับตัวใหม่มันยังไม่สายเกินไปเด้อ นั่นล่ะแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
สู้ๆ
เออเข้าท่านะเนี่ยเอออะไรนะนิสิตนิสิตฝึกปัญญาทุกท่านเอาเชิญพี่กบใบปอ
ค่ะขอโอกาสค่ะ อาสมใจต้องบอกกิเลสมันว่า นี่ดีแล้วที่ลูกไม่กลับมาข้าได้เห็นหน้าเองโผล่มา ข้าก็จะได้จัดการเองซะ ยิ่งอยากก็ยิ่งทุกข์ หมดอยากหมดทุกข์ผาสุกยั่งยืน ถ้าลูกเขากลับมาตามใจเอง เองก็จะยิ่งได้ดั่งใจ เองก็จะสะสมความได้ดั่งใจไปเรื่อย เดี๋ยววันหนึ่งวันใดที่เองเจอกับความทุกข์อีก เองก็จะทุกข์อย่างแรงอีก เนี่ยดีแล้ว เห็นหน้าเองข้าก็จะได้จัดการเองซะ ล้างเองซะให้สิ้นเกลี้ยง ก็จะไม่ต้องสะสมความได้ดั่งใจ ค่ะ ก็ มีประมาณนี้ค่ะ สาธุค่ะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องกบ
โอ้โหอนุโมทนาสาธุเป็นไงป้าสมใจยังอยากให้ลูกกลับมาอีกไหมตอนนี้ปัญญาเยอะสักขนาดนี้
ไม่ ไม่อยากแล้วค่ะแล้วก็เออทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดกำลังจะเตรียมตัวไปเปิดร้านอีกแล้วค่ะครูโชคดีมากเลยที่มีเวลาประมาณสิบกว่านาทีเนี่ยได้ล้างตัวนี้ค่ะครู
เออเอาเอามีอีกด้วยมีแถมมาอีกวิประคองศีลเอาคิวให้คิวสุดท้ายพอแล้วนะไม่ต้องยกมือแล้ว <laughs> เอาเชิญวิประคอง
คุณขอโอกาส
เชิญเลยค่ะอยากจะเอาประกองค่ะเชิญค่ะ
ฝากฝากบอกป้าสมใจค่ะว่าทำดีไม่ได้ดีก็คือทำดียังไม่มากพอแสดงเออเราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราไม่ถึงเวลาที่จะได้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะจะตั้งหน้าตั้งตาทำความดีค่ะให้มันมากพอกับที่สิ่งที่เราจะได้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณครูด้วยค่ะ
อ้าวอนุโมทนาสาธุอ้าวเดินทางขับรถดีๆไปเปิดร้านนะคะเท่าแก่ <laughs> สู้ๆนะคะ ขายไปด้วยเอาแบ่งปันกันได้ก็แบ่งกันปันกันไปนะ
ค่ะ ค่ะครู
อ้าวสาธุค่ะ
ค่ะ
อ้าวกลับมาที่น้องพีกับอานานาเป็นไง เข้าใจ mind map ไหมคนอื่นด้วยเข้าใจ mind map ไหมเนี่ยวันเนี้ย
น้องพีเข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งแล้วครับ
กลางเป็นแล้วนะ เอาไปกลาง
กลางเป็นแล้วครับ
เออแล้วคุณนานาเป็นไง
เข้าใจค่ะแต่น้องนานา
เอาไปกลาง
น้องนายันนาอยากทำรูป
ค่ะ
mind map เหมือนพี่ๆนะคะ
อะไรรูป mind map ทำยังไงอ่ะ
มันเป็นรูปอะค่ะที่เป็นเป็นรูป สวยๆที่ลงไปในไลน์นี่ค่ะ
โอ้อย่าอยากทำเลยไปล้างความอยากก่อนดีไหม <laughs> เอา mind map มากางนะคะเอามากางเลยเมื่อกี้สอนกันหยกๆนะคะดังนั้นให้พี่น้องกาง
ค่ะ
mind map นะทุกเหตุการณ์กินเดินนั่งนอนอยากพูดอยากจาทุกอย่างกาง mind map มันอยากได้อะไร นี่เอาอริยอริยสัจสี่มาแปลเป็นภาษาบ้านๆให้ง่ายที่สุดแล้วนะเนี่ย อริยสัจสี่แปลงเป็น mind map ภาษาบ้านๆง่ายที่สุดแล้วมันอยากได้อะไร นะคะและมันจะสุขใจถ้าได้มาแล้วมันจะทุกข์ใจถ้ามันไม่ได้มา เอา mind map มากางนะคะหาเหตุผลสอนมัน ต้องล้างอะไรต้องล้างเหตุการณ์ล้างวัตถุล้างลูกล้างอาหารหรือว่าล้างอะไรกันเนี่ย ไอ้
ล้าง
ล้าง
ที่กาง
ความอยากค่ะ
ใจ ตัวเองครับ
เออล้างใจตัวเองล้างความอยากตัวเองนะคะล้างความอยากไม่ใช่ไปล้างเหตุการณ์ไม่ใช่ไปล้างอาหารไม่ใช่ไปล้างวัตถุไม่ใช่ล้างล้างสิ่งวัตถุไม่ใช่ล้างความอยากล้างความอยากในใจตัวเองนะคะ
ล้างความอยาก
ดังนั้นเนี่ย mind map ตัวนี้โอ้ไปฟังหลวงตานะหลวงตาไม่ได้พูดนานแล้ว เอ๊ะท่านยังอยู่ไหมท่านคะกลับนิมนต์ค่ะ
ยังยังฉันยังไม่ตายยังหายใจสบาย ดีอาตมาว่าตั้งคือถ้าไม่ใช่เรื่องนี้อาตมาก็จะแทรกแล้วล่ะอาตมาก็ดู จะแทรกจะไม่แทรกก็ดูสาระเนื้อหาจังหวะไง เออบางทีก็แทรกบางทีก็ต้องฟังเอาประโยชน์ที่เราจะได้นะ วันนี้เป็นเรื่อง mind map ดีพวกเราคิดได้ดีเนาะเอาอริยสัจสี่มากางเรียกว่า mind map เป็นภาษาปัจจุบัน นะคือภาษาธรรมะเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสในสมัยภาษาท่าน สองพัน กว่าปีที่แล้ว ถ้าเราสามารถเอามาใช้เป็นภาษาปัจจุบันให้คนยุคนี้เข้าใจได้นี่นั่นแหละคือความสามารถ ไม่ใช่จะต้องไปยึดบาลีโหยโน่นนี่นั่นอันนั้นมันเป็นสวดสวดเพื่อท่องเพื่อให้เราไม่คลาดเคลื่อนของความหมายดั้งเดิมเท่านั้นเองแต่เวลามาสื่อเพื่อปฏิบัติภาคปฏิบัติการลดกิเลสเนี่ยสื่อเป็นภาษาธรรมดาบ้านๆนี้ที่สุดเช่น คนลาวก็สื่อเป็นภาษาลาวคนอินเดียก็สื่อเป็นอินเดียคนเขมรก็สื่อเป็นเขมรเงี้ยนะคนไทยก็สื่อเป็นคนไทย คนไทยย้อก็สื่อเป็นภาษาไทยย้อเงี้ยเนาะคนไทยอุดรก็สื่อเป็นภาษาอุดรก็แล้วแต่ นะศรีสะเกษก็จะมีไทยย้อลาวเยออะไรก็ว่ากันไปก็สื่อเป็นภาษาพื้นบ้านจะดีที่สุด ส่วนการท่องสวดสังคีติอะไรน่ะก็เพื่อท่องทวนไม่ให้ลืมรากเขาดั้งเดิมของภาษาแม่ที่เรารับมาเท่านั้นแหละ สรุป ก็คือวันนี้เราได้เอาอริยสัจสี่มาตีแผ่ที่เรียกว่ามาแบบเห็นทุกข์ค้นหาเหตุของมันอยู่ที่ไหนที่เราใช้ภาษาว่ามันอยากได้สุขจากไอ้นี่นั่นแหละคือตันตัวตัณหา มันอยากได้สุขจากไอ้นี่นี่แหละเรียกว่าตัณหาจะเป็นกามตัณหาเพราะว่าตัณหาก็ตาม อยากให้ลูกกลับบ้านเนี่ยเป็นกามตัณหาหรือภาวะตัณหา โยมผาสุกเอ้ยไม่ใช่โยมเพียรพ้นทุกข์
ภาวะค่ะ
เออภาวะตัณหาถูกต้องนะเออทีนี้ ถ้าเราจะพ้นทุกข์ได้เราก็ต้องสร้างตัณหาใหม่คือวิภวตัณหา จะใช้ภาษาว่าไม่มีตัณหาก็ได้ หรือจะใช้ภาษาว่ามีตัณหาที่ อ่าเป็นตัณหาที่เกิดจากปัญญาที่มันทุกข์เพราะตัณหาเกิดจากอุปทานหรืออวิชชา ที่เรียกว่ากามตัณหาภวตัณหาแต่วิภวตัณหาคือตัณหาที่เกิดจากปัญญามันรู้แจ้งแล้ว ก็อยากอยู่อยากให้ลูกกลับบ้านแต่อยากแบบสมาทานเออเขากลับมาก็ดี ไม่กลับมาก็ไม่เป็นไร นี่เขาเรียกว่าแบบสมาทานแต่ถ้าอุปทานคือต้องกลับมา กลับมาเดี๋ยวนี้เมื่อไรจะกลับนี่เขาเรียกว่ายึดแบบอุปทาน ถ้าไม่กลับมาตามกำหนดก็ทุกข์ทีเนี้ยทำไมว่าจะกลับเมื่อวานไม่เห็นกลับอะไรเงี้ยมันก็จะเกิดปัญหาลามไปอีกเหมือนไฟลามทุ่ง นั้นคำว่า mind map นี่แหละคือหัวใจสำคัญเอาไปใช้นะวันนี้เราได้เอามาตีแผ่ให้เห็นชัดทุกๆทุกคนแล้ว เพราะเหตุแห่งทุกข์กับทุกข์มันก็อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงที่เราเรียก mind map นี่แหละ ภาษาดั้งเดิมเรียกว่าอาริยสัจสี่ เมื่อเราทำครบกระบวนการความทุกข์ก็หมดไปสุดท้ายมันก็จะได้คำพูดที่สวยหรูว่า ต้องรู้จักวางในสิ่งที่เราแก้ไขเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เช่นเราไปเปลี่ยนแปลงให้ลูกกลับมาไม่ได้เขาจะกลับไม่กลับก็เรื่องของเขา เราก็วางใจตรงนี้วางด้วยอะไรวางด้วยเหตุผลที่เข้าใจสถานการณ์เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น ไม่ใช่วางแบบฤาษี แบบพวกกดข่มเอาผล คือผลที่จะเกิดในการพ้นทุกข์มันมีสองผลคือหนึ่งผลจากปัญญารู้แจ้ง วางด้วยปัญญาที่รู้แจ้งเป็นความสะอาดของวิญญาณ สะอาดขึ้นส่วนวางอีกอันหนึ่งวางจากการกดข่มกดเอาผล ฉันขอกดเอาให้ใจฉันสบายก่อนกดเอาแต่มันไม่สะอาด พอหมดแรงกดมันก็กลับมาใหม่อันนั้นก็ใช้ได้ชั่วคราวเป็นตัวช่วยได้แต่พวกเราที่เข้าโรงเรียนของหนูควรจะฝึก ใช้ปัญญารู้แจ้งหรือวิปัสสนานะให้ล้างทุกข์ล้างทุกข์ล้างทุกข์ไปตามลำดับสุดท้าย เหตุปัจจัยของทุกข์นั้นหมดไปเราก็ไม่ต้องทุกข์กับมันอีกต่อไปลูกจะกลับบ้านไม่กลับบ้านปัญญามาเลย นะปัญญามาเลยวิ่งนำหน้ามาเลย กิเลสไม่มีสิทธิ์เข้าเลยทีเนี้ยนะดีดพึ่ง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 เลยไม่มีโอกาสทุกข์เลยทีเนี้ย เห็นไหมก็ต้องเพียรทำนะคนที่ยังไม่ถนัดไม่เก่งไม่ชำนาญก็ต้องทำบ่อยๆร้อยครั้งพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งทำไปเลยนี่คืองานหลักของชีวิต เรื่องอื่นเป็นเรื่องรอง ไอ้ทำมาหากินไม่ต้องพระพุทธเจ้าสอนหรอกใครก็สอน นะ เออนกมันยังสอนกันได้เลยนะสร้างรัง หมาแมวก็ยังสอนลูกทุกอย่างมันสอนกันได้หมดขนาดสัตว์เดรัจฉานยังสอนกันได้เนาะ ทำไมแค่ทำมาหากินเลี้ยงชีพคนจะสอนไม่ได้แต่พ้นทุกข์นี่ไม่มีใครสอน พ้นทุกข์ถาวรไม่มีใครสอนนอกจากพระพุทธเจ้า นะ